บายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เนาะตอนเนี้ยคืออัน Meeto กำลังหุงข้าวเนาะแต่ว่าข้าวมันสุกแล้วทุกคนเดี๋ยว Meeto จะปรุงข้าวแล้วก็ จะ มื้อนี้มีเมนู ปิ้งเผาปลาค่อใหญ่ซ้ำผีพุ่นนะทุกคนปลาค่อใหญ่ <laughs> เปล่าอยู่อันหนองมาเนาะ ตัวใหญ่มากจริงๆนะได้หลายตัวมากเดี๋ยว Meeto จะพาทุกคนไปดูปลาข้อใหญ่กันนะคะเดี๋ยวตอนนี้คือเอาอันนี้ลงก่อนละกัน คือทุกคนบ้าน Meeto นะฤดูแล้งเหรอน้ำเห็นบ่หัน คือน้ำไหลเข้าอุ้งน้ำนะค่อนข้างหลายเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าประชากรอยู่บ้าน Meeto นะ กะบ่ได้น้อยเนาะประชากรกะคันถ้าเทียบใส่บ่อนอื่นก็จะน้อยแต่ว่า เฉพาะหลังคาเฮือนก็เดี๋ยวนี้ลอยไปหลังคาแล้วเนาะแม่เนาะก็เลยว่าการส้มใส่ของน้ำก็แต่ละเฮือนก็จะค่อนข้างว่าหลายก็เลยว่าน้ำนี่อาจจะแบบบ่ได้แห้งคือฤดูฝนเนาะแม่เนาะมันบ่ได้แห้งคือฤดูฝนก็เลยว่าเฮ็ดให้ น้ำหั้นนะออก ค่อยๆหั้นนะก็เลยว่า มันบ่ค่อยพอสำหรับหม้อน้ำอุ่นเนาะแม่เนาะบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้ก็เลยว่าเฮาก็ได้อาศัย ฟืนนี่ในการต้ม น้ำเพื่อจะอาบเนาะเพราะว่า อยู่บ้านแม่ตุนาตอนนี้นะกลางวันนะจะร้อนร้อนเนาะอันแต่ว่าตอนเช้ากับตอนแลงแบบนี้นะหนาวคือตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะแม่เนาะกันสิให้อาบน้ำ เย็นๆแบบนี้นะคือบ่ไหวเป็นไข้เลยแหละมันเย็นแบบ มันเย็นมากอะทุกคน เฮ้ยบ่ต้องตีกัน เดี๋ยวเอาข้าวปรุงก่อน แม่มาคือ ข้าวเยอะมากเลยนี่ให้ดูจะเป็นข้าวเจ้าเนาะแต่ว่าตอนแลงก็ต้อง อุ่นหั่นนะคันถ้าบ่อุ่นมันก็กินบ่แซ่บ อันคือมีทั้งหน้า มีทั้งหน้าแล้วก็หลานเขากินนำกันก็เลยว่า ข้าวเยอะมากเลยดูดิทุกคน จะเป็นข้าวเจ้าเนาะ เดี๋ยวตัวจะกินให้เบิ่งอ้ายแม่คือ <laughs> ถ้าร้อนก็ต้องให้จับหูนะทุกคนไม่รู้สิแม่บอก จะเป็น ข้าวเจ้าเนาะ คืออร่อยนะคะ มาค่ะปรุงอะไรก่อน แม่จะเทียงอะไร จะเทียงอะไร นี่ครับ โอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคนข้าวเยอะจริง นี่ทุกคนปลาคอใหญ่ซึ่ง ได้หลายตัวอยู่นะนี่เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่ามันเต้นแรงมากค่ะทุกคน เนี่ย โอ้ย นี่ เธอจะว่าฉันโม้ก็ไม่ได้นะ นี่ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปก่อนสิเธอใจเย็นๆก่อน นี่ค่ะ ไม่ใหญ่ที่ไหน เอาปากกามาวงใหญ่ซ้ำแขนข่อยพี่ นี่ ใหญ่ซ้ำแขนอันนี้คือไปเอาอยู่หนองเนาะ แล้ว เอ้ยอยู่นี่ อุ้ยมันไม่ไหวค่ะทุกคนให้ดูแค่นี้นะคะนี่ปลาคอใหญ่แล้วก็ตอนนี้ก็ปิ้งไป2ตัวแบบนี้ซึ่ง ที่ปิ้ง2ตัวนี่มีแต่ข่อยกับอันเราทูกินเนาะคนอื่นบ่กินปลาคอนะทุกคน อันคือที่ผ่านมาข่อยก็บ่กินจะเป็นครั้งแรกข่อยลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่เนาะ ผ่านมาฉันก็แบบไม่ค่อยกินนะคะแล้วก็แม่ก็ไม่กินด้วยแล้วก็แบบ น้องเขาก็ไม่กินนะคะแต่ว่าคุณน้าไม่รู้ว่ากินหรือเปล่า นะคะก็เลยปิ้งไป2ตัวซึ่งตัวใหญ่แฮงให้พี่เขารู้สึกว่า ก็เลย เนี่ยอันนี้ก็ มันตัวใหญ่มากกระทะมันน่ากลัวมากค่ะทุกคนดำมากแต่ว่ากระทะนี่คือแบบใช้มาปีกว่าแล้วแต่ไม่เป็นไรเราจะไม่กินหนังมันนะคะจำเป็นค่ะมีแต่อันนี้อันเดียวนะคะก็ใส่ไปเลยบ่เป็นอย่างเนาะเพราะว่า เราจะบ่กินหนังมันนะ เอ้ยนี่นะคะ แล้วก็เราก็จะทำเนี่ยปิ้งให้มันสุกก่อนนะคะแล้วก็จะกินข้าวนะคะข้างหลังก็เป็นคุณแม่นะคะกำลังต้มน้ำ เพื่อจะอาบนะคะทุกคนก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะไปเอาเนี่ย อะไรมะละกอมาตำด้วยนะคะเพื่อจะแก้มกับอันนี้เพราะถ้ากินอันนี้เปล่าๆก็น่าจะไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน ทาเกลือไปเยอะมากนะคะ มันไม่ได้สุกเลยนะคะทุกคนแต่ฉันจะเก็บ ไปตำมะละกอนะคะ อาหารก็ รอบบ้านแบบนี้นะคะโอ้ยดูดิ อ้วนมากมันอ้วนมากแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าไปถืออีหยังมาคือแบบบาดหมด เดี๋ยวจะเก็บ มะละกอเอ้ยไม่ใช่จะเก็บอันนี้ก่อนคือผักหอมอีหยังมันเกิดแบบเมิดแล้วเนาะ ได้ปลูกใหม่อีกหอบละ นี่ค่ะ มันยังไม่สุกเลยมันไม่แบบ มันไม่แดงอ่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็เราถูกก็มาช่วยนะคะเขาก็ ไก่น้อยหลายแหง เอาไว้อยู่นี่นะฝนบ่ตกอะ ไว้อยู่นี่ก็ได้นะ
啊，托太
นนนะคะ
罗罗么叫到不了弄啊。
บ้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ วุ่นวายนิดหน่อย ทั้ง ปิ้งปลาต้มน้ำอะไรทำไมเอ่ย นี่ค่ะ นี่โชคดีหน่อยก็มีอันเหลืองนิดนึง นี่นะคะ เนี่ยผักหอมอันเนี้ยมันหมดแล้วเราต้องได้อาศัยที่แบบ อาศัยเอาอยู่อันสวนทั้งหลังทั้งนาหั่นเนาะมากิน ตอนนี้คือฤดูแห้ง ต้องปลูกผักไว้อยู่สวน ก็คือนาเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็จะปลูกผักต่างๆนะทุกคน นี่ ชื่อว่าไม่แดงมันก็แบบแอบแดงอยู่นะคะประมาณนี้ค่ะ เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะนี่ไม่ได้ปลูกเองนะคะ คุณแม่เขาปลูกค่ะ นี่ แอบแดงอยู่เด้อ จะว่าไม่แดงก็บ่ได้เด้อ อันนี้ โอเค พอแล้วมานี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเอามะละกอกัน นะคะก็บ้านก็จะวุ่นๆนิดนึง เอาตัวไหนดีอะ ดันเป็นคนเตี้ยซะด้วยสิทำยังไงเอาเนี่ยโอ้โชคดีมากเนี่ยมี อันเนี้ย <laughs> มีอันเนี้ยมีไม้ค่ะ ดู เอา อ๋อ อันนี้ค่ะ ไอ้ นี่ค่ะ คือต้นนี้คือแบบใหญ่แฮงบ่กล้าเอาคือแบบนี่เห็นบ่ทุกคนฮอดบ่2 โลนี่แม่โตปลูกเนาะให้มันสุกก่อนจึงเด็ดกินเนาะ คือแบบ มันใหญ่แฮง นี่ โอเค ถ้าไม่ต้องเอาหน่วยน้อยๆจากต้น อันนี้แต่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใดนี่ อันนี้คือกินหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เราจะตำมะละกอแล้วก็เผาปลาคอนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ แล้วก็ดูดิ เยอะมาก ไปค่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้คือมันตัวกำลังฟักอัน มะโคงเนาะ อันบ่มีมะนาวนะก็เลยเอาอันนี้มะขามเปียกนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นมะขามที่แบบส้มแห้งๆเลยมะขามอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ <laughs> มะเกียงเอ้ย มะนาวอันเชื่อแล้วหันมันหมดแล้วขายหมด แล้วมันหมดยามเลยเนาะเพราะว่า มันหลายอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะทุกคนจะไม่ใส่กะปินะคะ เราจะเอาอันนี้ใส่ อันนี้ก็คือน้ำปูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาแบบนี้นะคะ ขวดมินิมากเนี่ย น้ำปลาเนี่ยมาตัวหาก็แบบกินอันนี้ขวดเล็กเนาะรู้สึกว่ามันก็โอเค ก็จะกินประมาณนั้นนะคะ จะใส่ประมาณนั้นนะคะ น่าจะกรอบนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อย แบบยังไง มันยังไม่แก่เท่าไหร่ ไม่แก่เต็มที่อะทุกคน
นี่ ทุกคนตัดภาพมาอีกทีคือมาตัวตำมะคุงแล้วก็มันแบบแซ่บมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ แต่ว่ามันอยากเปรี้ยวไปนิดนึง เปรี้ยวมากไม่ใช่อยากเปรี้ยว เป็นเพราะว่า ก็คือมาตัวบอกตะกี้เนาะมะขามนี่มันส้มแห้งแล้วก็แบบใส่หน่อยเดียวใส่แต่เครื่องเดียวซื่อๆแต่ว่ามันก็ส้มแต่ก็ ขนาดกินกับปลาก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าต้องไปเติมน้ำตาลนิดหน่อยละเดี๋ยวไปเติมน้ำตาลก่อน <laughs> ไปเติมมาแล้วทุกคนเบิ่งแต่สีสันก็ฮู้แล้วที่ว่ามันแซ่บส่ำใด คือมันตัวใส่มักเลนแดเนาะ แล้วก็เลยมันก็จะเปรี้ยวนะคะทุกคน ที่จริงไม่ใส่มะเร็นก็ได้แล้วแต่ว่าแบบอยากให้มันมีสีสันแบบสวยๆอะ ไปเติมชูรสกับ น้ำตาลนะคะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง นี่ เรียกไปตำมะโขงได้นะคะทุกคน ว้าว ว้าว นี่ นี่ โอ เค เอาปลาออกกันค่ะมา อันนี้คือตัวใหญ่แฮงมันสุกแล้วบ่ด็อกเตอร์
สุกแล้ว
สุกแล้วนะคะ อาย คนดู ว้าว ใหญ่มากใหญ่กว่าแขนนะคะ นี่ โอ้ย นี่ค่ะมาค่ะ นี่ อาหารก็จะประมาณนี้ซื่อๆทุกคนเดี๋ยวมานี่ จะเอาอันนี้ขึ้นก่อน ไปด็อกเตอร์
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ทางหลังคืออายุกำลังแปลงรถอะไรอยู่
แม่น เมนูมื้อนี้ก็มี
แล้วก็คุณแม่จะไม่กินอาหารพวกนี้นะคะแล้วก็คนน้าคือกำลังอาบน้ำนะคะ
ตำบักรุ่ง ตำบักรุ่งปลาเผานะครับ
อาบน้ำ เธอว่าเปรี้ยวไหม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ
นี่
ใครอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อพี่น้อง
มากินข้าวก่อน เรียกคนนั้นสิ
โย กะตะกิกะตะกิ เบิ่มมะ
<laughs> เอามันแปลงรถเนาะอย่างในรถแตก นี่นี่นี่
อืม
ว่ามันคือแบบตัวใหญ่มากเลยที่จริงมันตัวใหญ่มากนะคะทุกคนใหญ่กว่าแขนฉันนะคะดูดิ ไหมคะใหญ่กว่าแขน
มา
นี่
เด้อ
โอ้ยเนื้อคือแบบ มา <laughs> เขาไม่ให้ถ่ายนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมานะคะ <laughs> ไม่ให้ถ่ายนะคะก็ไม่เป็นไรไม่ให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายเนาะเอ้ยเธอก็จับดีๆดิอันนี้ฉันไม่มีโอ้ยไม่ได้เอาอันตักข้าวมานะคะไม่เป็นไรเอานี่ตักเลย คือ
อยู่บนดอยบ่มีหยังหลาย
แมนเรียบง่ายสบายๆทุกคนนี่ มาเลยมาเลยทุกคนอันนี้จะเป็น <laughs> ต้มน้ำไว้เนาะแล้วก็กินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวจะกินปลาข้อใหญ่ก่อน นี่ดูดิ ดูดิดูดิ
จำเจียว
ไม่จำ มันอร่อยนะ เดี๋ยวบ้านเนาะนึกก่อน
เออเด้อก็
<laughs> คุณน้าเขากลัวออกกล้องนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้ แป๊บหนึ่งเขาถึงจะมา
อืม
ครับ
กินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง
มัน เราจะลองกินตัวนี้ นี่ค่ะ คือมันแบบเนื้อมันแบบ อร่อยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นครั้งแรกของใบต้นนะคะที่กินปลาคอใหญ่
แน่นมาก อืม
เป็นอะไร
อร่อยค่ะ คือมันอร่อยมาก อร่อยจริงนะ นี่ตัวใหญ่มากเลย กินทั้งครอบครัวเลย แต่คุณแม่ไม่กินนะคะ เพราะมันเผานะคะ นี่ มาเลยนี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เขาต้มเนาะ ประมาณนี้ทุกคนอยู่ดอยก็จะมีอย่างไรใส่ชีวิตเรียบง่ายเขาจะบ่ใส่เงินเลยในมือนึงค่ะนะเขาบ่ใส่เงินก็อยู่ได้เนาะทุกเนาะ คือแบบว่า เพียงแต่เฮาย่างก้าวขาออกจากบ้านก็จะเป็นอาหารตามธรรมชาติได้ค่ะนะ ทำไมไก่พวกนี้ยังออกมาล่ะ นะ เดี๋ยวคุณน้าเขาจะมากินด้วยนะคะทุกคนเขาไม่อยากให้ฉันถ่ายคลิปนะคะ
ยุง
เขาก็ยังอ่ะนี่ค่ะ <laughs> คุณน้าไม่อยากให้ถ่ายนะคะ ก็ไม่ต้องถ่ายค่ะไม่ต้องถ่ายงานนี้ก็จะไม่รบกวนการกินข้าวของคุณน้าเขานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายประมาณนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบใจที่รับชมเนาะ เดี๋ยวให้เราชูบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย